นะอันนี้เลขแบบดูให้นะจ๊ะ
ครับ
ครับ อ่ะเลขใบพล
อ้าวมาแล้ว
ูมาแล้วครับผมอ่ะเห็นไหมนี่ชัดเจนไหม
เลขอะไรเนาะ ชัดเจนแล้ว
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ครับผม
6-7 วัดนั่นไป
โอ
อืม้
ไปสตึกทึกมัดบ้าน
อืม
มัดวัดเลย
ปูไปใส่กว่าสตึก
ครับผม
ไปสตึกเมื่อวันที่
โอ
บ่
15ไปเฮ็ดพิธียกดวง
้
โอ
ทึก้มัดวัดเกือบทึกสามตัว
ปูไปอีกเมื่อใดสตึกบอกผมไปเด้อไปสตึกอีกเมื่อใดบอกผมเนี่ย
เกือบทึกอันสามตัว
ว่า
โอ้
698มันออก598เสียตายครับ
โอ้
แต่เขาก็ตัดเด่นเขาก็ได้พูดละ200พูดละ 300
ครับ ได้โอ้แสดงว่าถือเบิดหมู่บ้าน
ถึงเมื่อหมู่บ้านก็ยังว่าจะเอากูไปเฮ็ดพิธีอีกจักมือใดก็สิเฮ็ดอยู่เพิ่นว่า
ว่า ครับครับเดี๋ยวผมโทรหาปู่ไปมือใดไปมือใดไล่กริ้งกลางให้ผมบอกหน่อย เดี๋ยวผมจะได้แลนไปนำ ไปสตึก
แล้วก็ที่ไปเพชรบูรณ์ได้ในมื้ออื่นตอนเช้า
โอ้แสดงว่าโชคดีได้นี่
โชคดีที่มาท่านปู
แต่มาท่าน ถือว่ามาโชคดีแห้ง
ไปเพชรบูรณ์ ผู้ใดอยู่เพชรบูรณ์เด้อ
ไผอยู่ใครอยู่เพชรบูรณ์นะครับเตรียมตัว
สิไปเขาค้อ
อยู่แถวเขาค้อ
เขาคอ นะครับผม
เขาค้อเพชรบูรณ์
เขาค้อเพชรบูรณ์ใครจะไปหาปู่
วันที่12อัน พฤษภาก็รอหลวงปู่สวงที่ ลำดวน
วันที่
อืม
วันที่
วันที่12 พฤษภา
2 12 พฤษภา
12 พฤษภารอหลวงปู่สวงที่ลำดวนวัดอะไรอ่ะ
ที่
เพชรจังหวา
อืม
ครับ
ลำดวน
ลำดวน วันที่12เดี๋ยวผมตามไป
ตั้งแต่กลับมาจากสิงคโปร์เนี่ยไม่ได้ว่างเลยมีจะไปงานวัดเลย
อืม
ช่วงสงกรานต์นะอัน
ครับ
เพิ่นให้ไปสวดทำพิธีให้นะ
อ๋อครับ
ครับผม
เงาเลย
เสียง
ติดต่อกัน
ครับ ครับ
ไปมือนั่น
อ๋อ ครับ
ไปบัตรได้บัตรถึงเลขอีกวันนี้เงาอีกวันนี้
เออ ครับเดี๋ยวไปเมื่อใดผมไปนำครับ สตึก
อยู่สีขอก็ไปมือนั่น บัตรอีหยังบุอยู่อันอำเภออีหยังก็ ตำบลอีหยังบุเลยหลักกิโลไปอีก
คาราแม
สนมบ่
สนม
สนม
บอกว่าท่านได้หอดขนมอยู่สีขอนั่นแหละ บ้านอีหยังคือบ่ได้
ครับ ผมโมโหว่าปูไปไหมผมสิไปหลัดปู
แถวไหนอยู่
อันนี้ก็ลงล็อกไว้วันที่12
ครับ12ลำดวน
12ลำดวน
ครับ โอ้
12
วันที่12 ลำดวน
12 พฤษภา
แต่ว่าวันที่ 4นี่พิธีใหญ่อยู่กรุงเทพไหน
12 พฤษภา ที่ 4
อืม
อยู่MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวาน
โอ
โอ้
้
อยู่ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวานผู้ใดอยู่กรุงเทพวันที่4 งานสืบชะตาหลวง
ครับ
ชั้น 4 เวลาบ่าย 2ที่เดอะมอลล์งามวงวาน
อืม
อาจารย์นับร้อยไปทำพิธีคนดาราเยอะมาก
โอ
อื้ ม
วันที่ 4 ที่ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวานนะจ๊ะ
ครับวันที่ 4
ถ้าผู้ใดอยากจะเจอปู่ก็ไปที่เดอะมอลล์งามวงวานวันที่ 4 พฤษภา
วันที่4 พฤษภา
อืม
โอ้ยผมไปวันที่ 2
เดอะมอลล์งามวงศ์วาน
ที่ 3ที่4ที่2เดือนที่ถึงนี่ครับ
ไปใส่ ไปใส่
ไปสนามบินสุวรรณ
รับปู่อยู่หันบินไปใส่
บินเขาไปส่งเขาบินไปส่งพี่น้อง
ถามปู่อยู่ปุ่นตัว
เออ
สองมือ
บ่แน่อาจสิถ่ายอยู่พุ่นครับ
อืม
งานไงเด้
ว่า
ศิลปินดารามาปุ๊บ
ครับ
อืม
จัดอยู่เดอะมอลล์งามวงวานเลยนะชั้น 4
ครับชั้น 4
อืม
คนเป็นพันเลยบัดนี้
ครับ
อืม
ปูไปนั่งปูปอกปลูกเสกวัตถุมงคล
วัตถุมงคลอยู่หั่นเวลาเท่าไหร่ผม
บ่าย 2
เวลาบ่าย 2วันที่4นะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ที่4ที่3 2 3 4
เดอะมอลล์
นะมองามวงวาน
คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
งานใหญ่เลย ระดับประเทศเลย
อืม
เขตนนท์เนาะ
หึ
เขตนนท์ นนทบุรี
ไอ้หยัง
เขตนนท์ยังไงบ่แม่นเขตนนท์
เดอะมอลล์แม่นเขตนนท์
ดูงามวงวานก็เนาะ
เดี๋ยวมองงามวงวาน ปทุมบ่วะเดี๋ยวกันเด้อ
งานกับปทุม
ปทุม
ผู้ใดว่างผู้ใดอยากเจอก็ไป
ไปอยากเจอปู่ก็ไปนะครับ
ผู้ใดอยู่กรุงเทพเด้อ
ครับผม
ไปอยู่เดอะมอลล์งามวงวานวันที่
ครับ
อืม
4จริงจังมาด้วย
ถึงกลาง
ถาม Khon Surin TV ว่าไปวันไหนแต่ว่าไปอยู่ชั้น
ครับแถว
4เดอะมอลล์งามวงวาน
ชั้น 4แถวโรงแรมพงเพชรครับ ลงเลยลงทางด่วนเดอะมอลล์งามวงวานเลยครับ ลงทางด่วนเลย
ศิลปินดาราร่วมงานนี้ครับข้าง
ครับ
อืม
เกจิอาจารย์ทั่วประเทศไปรวมกัน
ครับ
ครับ
อืมดาราก็เยอะ แต่ผมไปคนพิเศษจะได้เข้าใกล้ปู่อยู่ดอก <laughs> คนพิเศษ
ออกข่าวออกทีวีหลายคือกันนั่นละสังคมก็
ครับ
อืม
หลาย
ให้คนทักเลยแหละ
ครับ
เห็นเขาเริ่มโฆษณาล่ะ
ครับ
อันความฝันกับ มือก่อนนั่นก็
ครับ
ฝันว่าอัน แทงไฮโล
อืม
อืม
เออ41
อืม
41
แทงไฮโล41
เออ ก็แทงไฮโลว่าเปิดออกมา41อีหลี
อืม ครับ
ฮอดจมือบ่มีเงินจ่าย
อืม
อื
โอ้ย
ม
เออ
<laughs>
เอาแดดลงแล้วมาเท่านี้เดี๋ยวขออนุญาตลงต่ำๆเออโอ้แดดทำไมเรื่องเวง
บัดนี้เมื่อคืนก็เลยฝันว่าได้รถใหม่แล้วผู้ใดเอารถกระบะมาให้
ครับ
อ๋อ
รถใหม่แต่ห้างอันประตูมันบ่มีหยังก็มันบ่มีที่กดกระจกแหม
อ่า
อืม
อันข้างประตูบ่ปกติของห้างมันจะมีที่กดกระจกแต่ว่าอันนี้มันคือบ่มีมันคือห้างรถใหม่มันคือห้างประตูอ่ะ
ครับ อื
เออ
อืม
ม
มันหล่นไปใส่
ครับ
เป็นอะไรเนาะบัด
รถใหม่
แต่รถนี่มันก็เป็น6อยู่แล้ว
ครับ
อืม
เออรถเนี่ยมันก็เป็น6อยู่แล้วตามความฝันนะ
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าอัน41นี่ก็ซื้อสำรองไว้
ครับ
อืม
ซื้อสำรองไว้
41 อ่ะเดี๋ยวสักครู่เด้อเดี๋ยวรอความฝันปู่ก่อนเดี๋ยวมีการเขียนให้ใส่ใบพลูแน่นอน
เออหลังจากไม่ได้ให้นานนะปู่ไม่ได้ให้แบบดูนานแล้วนะ
มื้อนี้ ไม่ ไม่ผมไม่ได้มาถ่ายอู้
อืม สองงวดหรือสามงวด
สองงวด
สองงวดสองงวดหรือสามงวด
ครับสองงวดสองงวดครับ
เออ ไม่ได้เขียนหลังจากนั้นก็ไม่ได้เขียนอีกเลย
อ
เพราะว่าถ้าจะไปนั่นไปนี่ก็ไม่ค่อยได้เขียน
ืม
แสดงว่าวันนี้เราจะได้เป็นครั้งแรก
ครับ เออเป็นครั้งแรก
หลังจากที่หยุดยาว
ก็ถือว่ามีโชคนำได้มื้อนี้
จะมา หา
ครับผม
ปู่บ่อยู่จักเทื่อ
ปู่สิไปมื้ออื่นอีก
แม่น
ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อพอดีเป๊ะ
แม่นครับ
พอดีเลยเวลายังพอดีได้เวลาเบิดเลย
มีปากกาแดงปะล่ะ
ปากกาแดง
ปากกาแดง
เพชรมีบ่เพชรบ่มีเลยผมบ่มี
มี
ฮะ บ่มี <laughs> ปากกาบ่มีเลยปู่เฮ็ดได้น้อเนาะ
บ่มีบ่ได้เด้เนี่ย
บ่ได้บ่มีมาเลยบ่
ปากกาแดงบ่
มีในรถบ่
มึก
จะแต่เคยพาเลยคนพกเลย
เคยมึกอยู่
สุเทื่อเพิ่นพกได้เพชรพารวยนี่
เอาใส่ได้กับมอไซค์หรือบ่ได้เอา
โอ้ถ้าลอยปลาลอยของเราพก
สีแดง
เป็นจังไดสงกรานต์ไปเที่ยวไส้
โอ ยเล่นน้ำเมื่อยคักครับ เล่นแต่อยู่ในหมู่บ้าน
ม่วนเนาะ จนหน้าแลหน้าดำหมด
ครับจนหน้าแลหาทำเบิด นี่ก็มาอีกโอ้ ดู
ไม่มีปากกา
มีบ่
สี
ทีนี้มีปากกาแดง
อ่ะ
มีอยู่บ่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโทรนะครับ
ที่สมมุติเดียวในบ้าน มันแม่นบ่ได้มันใหญ่ไปบ่
นี่บ่ปูได้บ่
ติดบ่ล่ะ
จังว่า
วันนี้เราได้ตัวเลขแน่นอน
เออได้อยู่ดอก
ได้
อ๋อ
ปากกาก็อำนวยอีกต่างหากละมื้อนี้
อำนวย สะดวก
สะดวกเบิดซุอย่าง
ปากกาของแอดไม่ได้เอามาครับ
เลิกงามยามดีก็แม่น
ปากกาลงไว้ในรถ
<laughs> เนาะ ปู่กำลังนั่ง
ก็คือให้เลขใดเนาะ
ครับ
อืม
เออ เลขความฝันนี่ก็41ไป อันนี้เลขความฝันนะ
เลขความฝัน
ครับผมเลขความฝัน 41
ความฝัน 41
เลขความฝัน41 ปูไห41อ่ะเด้อเลขความฝันนะครับ
อืม
พิมพ์41ตามด้วยสาธุเนาะ41
ส่วนเลขใบพลูก็สิให้
เลขใบพลู
อืม
ปู่เขียนให้แล้วนะครับ
สาธุสาธุครับพี่กิติยา
แชร์กันไปคนละแชร์เนาะ
สวัสดีพี่กิติยานะครับผมคนละไลค์
กดแชร์เด้อ
คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมสี่คนนะครับ เลขใบพลูนานทีแล้วนะครับผมที่ปู่ยังไม่ได้เขียนนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกหลังจากหยุดมา หลายงวดนะครับท่านผู้ชม
สองสามหมวดที่ได้มา
ฟ้องที่3ประมาณนี้เนาะ
41ครับผม
เลขฝันเลขฝัน
เลขความฝันปู่คำแสน41ครับ เดี๋ยวรอเลขใบพลูเด้อ
รอตัวเลขใบพลูนะครับ
นกตัวนี้ จับไปไว้บ้านซะบ่ เล่นเบิดมือเลยนกตัวนี้
นะอันนี้เลขใบพลูให้นะจ๊ะ
ครับ
อืม
ครับ เลขใบพล
มาแล้ว
ูมาแล้วครับผม
เลขอะไรเนาะ
เห็นไหมนี่ชัดเจนไหม
ชัดเจนหรือเปล่าครับผม
ชัดเจนครับชัดเจนไหมครับเลขใบพลูมาแล้ว
ในรอบ
เลขใบพลูมา
สอง เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ยเกือบ 2 เดือน
ในรอบ 1 เดือน
อืม
อืม
1 เดือนครึ่งนะครับที่ไม่
เออตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ไม่ได้เขียนให้เลย
ได้มาเอาเลขกับปู่เลยไม่ได้เขียนเพราะว่าปู่ไปต่างจังหวัด
ช่องไหนปู่ก็ไม่เขียนให้
อ๋อ
ลูกศิษย์ปู่ก็ไม่เขียนให้
อืม
ไม่ได้
ไม่เขียน
ครับผม
เขียน
ที่ไหนเลย
โอ
ว่าเพิ่งเขีย้น
ครับผม เพิ่งเขียนมา
ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ตั้งแต่ไปทำพิธีที่วัดนั้นแหละ
ครับ
นั่นก็ไม่ได้เขียนอีกเลยนี่เพิ่งเขียนอีกก็ให้วันที่ 1 พฤษภา
อืม ครับผม
ครับ
วันที่2อ่ะออกวันที่ 2
เลขออกวันที่ 2ครับ
สอง
เอออ่ะ
2 พฤษภาเด้องวดนี้
อ่ะก็มีตัวเลข
นี่นะครับเอาแค ปไว้แคปไว้
7
ซูมซูมซูม
เป็นเพียงแนวทาง
ครับ แนวทาง
ในการเสี่ยงรัฐบาลไทยนะจ๊ะ
รัฐบาลไทย ครับ
ครับผม
781
781
781 กับ 26
881
กับ 26
26
จ้ะ
รวยๆนะครับผม
แล้วก็ตัวเลขความฝันก็คือ
781 กับ 26เด้อค่ะ
41
41
41นะ
อืม
เลขความฝัน41เด้อค่ะ
ครับ
41
41ตัวเดียวแข็ง
ครับผม
41 ตัวเดียวแขน
ๆ ส่วนเลขแบบลูกก็เป็น78126
ครับ
อืม
781แล้วก็26 ซอยกันพิมพ์ซอยกันพิมพ์
26 ครับผม
78126 เด้อค่ะ
26นะครับเลขใบพลู
บ่มีหยังให้หรอก
78126
ครับ
ใครจะไปพูดนี่แหละ
ให้แต่ใบพลูนี่เด้อ
อืม เป็นของขวัญวันแรงงาน
ค่ะ
ครับผม
ของขวัญวันแรงงานหลังจาก สงกรานต์แล้ว
อืม
สงกรานต์ผ่านไปเมื่อ
ก็วันแรงงานวันที่1ใช่ไหมวันที่ 1 พฤษภาวันที่ 2ก็ให้ได้รางวัลที่1แล้วกัน
ครับผม ครับ ครับ
อืม
อ่า
อ๋อ
คนที่ดูอยู่นะ
สาธุสาธุ
ครับสาธุ
อืม
ครับ
แชร์แชร์
มาให้
78126 นะ
แชร์แชร์แชร์
คนสุรินทร์ทีวี
ครับ
อ่ะให้ Khon Surin TV ก่อนเป็นคนถือคนแรกมันหมานสาธุสาธุ
ดวงหมาน อืม
ชัดชัดเนาะ นะชัดชัดนี่ ชัดเจนชัดเจน
สาธุสาธุนะครับวันนี้
เดี๋ยวเอามาเบิ่งไกลๆเลยอ่ะนี่
เลขใบพลู
ดูแล้วรวยดูแล้วรวย
อืม
อย่าลืมเลขความฝันนำเด้อ
ดูแลด้วย อืม เรียกความฝัน 41
เลขความฝัน
41
อืม
41
ไม่ต้องเขียนดอกอันนี้บอกให้ฟังซื่อๆ
เลขความฝัน ครับ
ครับผม
อืม
ให้ปู่บอกให้ฟังเลขความฝัน 41
41เลขความฝัน
เพราะว่าอัน
ปู่ เล่าความฝันให้
ตอนนั้นฝันว่าแจ้งให้รู้มันก็ออก41
ฝันว่าแท่งให้ลูก
เออ
ค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็ฝันตอนที่มันออก41ตอนนั้น
ครับ
อืม
ฝันยังสี่คือกัน
อื
อืม
ม
ตัวแดงๆเลยสีตัวตีกับตัวหนึ่งมันก็เป็นตัวแดงจึ้งครึ่งเลย
โอ้
เออ
ครับ
อืม
สีแดงเลย 41
อืม
สีแดงเลยนะครับ อ่ะเลขใบพลูนะครับผมรวยๆนะครับ78126ครับ
ขอคนละแชร์ขอคนละแชร์ขอบคุณค่ะปูขอบคุณค่ะเพิ่นว่าอ๋อ
78126
สาธุสาธุ41เด้อ
เลขใบพลูปู่คำแสนเด้อค่ะนี่ค่ะ
อืม
ฝันว่าได้แท่งไฮโล
781 แม่น
ไฮโลนี่ตามภาษาไฮโลเขาว่าซีเอียว
78126 เด้อค่ะ
เออนั่นแหละ
ซีเอียว
เออสี่เอี่ยว41นั่นแหละ
ซีเอียว 41
อืม
อืม
ค่ะ
เลขไฮโล
คันมักสามตัว6 4เอี่ยว
6 4เอียว 6 4เอียวนะครับเด้อ
เออคันมักสามตัว6 4เอี่ยวตัวเนาะ
11ไฮโล
อืม
6 4 6 4 1
6 4เอียว6 4 1 11 ไฮโล
อืม
ครับ
นี่เด้อค่ะ
เอาไหลมาทางอีกเพชร
นี่ ครับผมครับ
อืม
ไหลมาทางนี้
แนวทางนะครับผมผ่านๆ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งอ่ะแคปไว้แค
เลยแนวท
ครับแคปไว้
ปไว้
างงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2567นะครับผมฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผม78126ครับ
อืม
ครับอ่ะมาแล้วนี่อ่ะ
นี่ใบพลูปู่คำแสนเด้อค่ะเด้
นี่เด้ ออ่ะให้
อ
วันนี้
เบิ่งชัดๆเลยบัดเทื่อนี้ ชัดเจนชัดเจนหมู่เฮาถือว่ามื้อนี้เป็นดวงดีคักเด้
ดวงดีครับผมบุญหลายแห่งมานี่ได้ขอปู
บุญหลาย
ถ้ามามืออื่นกับอะไรอยู่
ครับผม
อืม มามืออื่นไปเพชรบูรณ์
มามื้ออื่นก็บ่ได้อยู่
งวดเมื่อกี้ก็สิมาจะหลายรอบบ่พอของ
ครับ
อืม
จักเทื่อปู่บ่อยู่
เข้ามาฟังเข้ามาฟังแล้วรอบหนึ่ง
ว่าอยู่แล้ว เออแต่ถ้าไปเมื่อวันที่15นี่ไว้
อืม
ดังเลย
ครับ
อืม
โอ้ยกลับไปเดี๋ยว
แต้มเดียวหนึ่งเนาะ698มันออก598
ครับผม
อืม
นี่นะครับชัดเจน
ถึงมัดลาเมื่อนั้น มัดหมู่บ้าน
อืม อืม
พอแต่หวยออกเปล่าโทรมาเลย
อืม
อยู่ในตัวเมืองเลยวะปู่
อยู่อันอีหยังก็บ้านอีหยังก็จำชื่อบ้านบ่ได้
อืม
พระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้า
ครับ
แล้วก็เทพเทวดาที่อยู่ทั่วสากลโลกนี้บารมีปู่เจ้ากะรำบารมีองค์หลวงปู่สวงจงประทานทรัพย์ประทานพรให้คนที่รับชม
ครับ
รับดูอยู่ตอนนี้
ครับ
มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูมีกินมีใช้ตลอดปีและก็ทุกๆปีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิน
ครับ สาธุปู่ สาธุ
สาธ
สาธุ ใครพิมพ์
ุครับผมสาธุครับ
ใครชมคลิปนี้อยู่พิมพ์สาธุนะครับ ใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์คือปู่ว่า
ขออนุญาตลงไลฟ์สดนะครับผม
สุขภาพแข็งแรงรวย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  สาธ
รวยอย่างเดียว
ุรวยอย่างเดียวนะครับ
รวยให้เข็ดก่อน
รวย รวยให้เข็ด
<laughs>
สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆ